สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนัญชิดาช่วยณรงค์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อดรีมค่ะ ตำแหน่งที่ชอบก็คือกองหน้าและกองหลังค่ะ หนูเกิดวันที่ 15 มีนาคมค่ะ 2554 ค่ะ อายุ 11 ค่ะ จุดเด่นของเราคือ เล่นเท่าๆกับเพื่อนค่ะ พัฒนาความเร็วค่ะ คติประจำใจหนูก็คือ วันนี้จะเล่นให้ดีที่สุดค่ะ นักเตะในดวงใจหนูก็คือ โรนัลโด้ค่ะ ต่อก็คือ ก็ได้มีความแข็งแรงค่ะ แล้วก็ได้มีเพื่อนใหม่ๆ เยอะๆแยะๆมากมายเลยค่ะ แล้วก็ได้มีโค้ชที่ดีๆด้วยค่ะ สำหรับรายการที่จะแข่งเดือนหน้านะคะ คือ ลูกเจี๊ยบฟุตซอลครับ ที่ คุณชอบกีฬาได้มาดูมารับชมกันด้วยนะครับ ก็ ถ้าหากว่าชื่นชอบคอนเทนต์นี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ